มากินแซ่บๆนำกันนะคะ ตำเส้นแก้ว กินบ่เบิด จากคลิปก่อนค่ะ คลิปที่แล้ว แล้วก็สิมีอันหอยเยี่ยวม้า แซ่บ เหลือกุ้ง จักโต เส้นแก้วสด เป็นตำเหลาก็ว่าได้เนาะ ตำเหลาหอยแครง ตำเหลาหอยแครงเส้นแก้ว เห็นเขาเจ้ากินบักหอยใหญ่ หอยแครงนั่น ตัวใหญ่ก็อยากเนาะ แต่ว่ามันคือสิโลแพงพี่น้อง คือสิบ่ได้กินหรอก กินบักหอยน้อยก็ได้ คือเก่าแล้วเนาะ แซ่บคือเก่า มากินแซ่บๆนำกันนะคะ ตำเส้นแก้ว กินบ่เบิด จากคลิปก่อนค่ะ คลิปที่แล้ว แล้วก็สิมีอันหอยเยี่ยวม้า แซ่บ เหลือกุ้ง จักโต เส้นแก้วสด เป็นตำเหลาก็ว่าได้เนาะ ตำเหลาหอยแครง ตำเหลาหอยแครงเส้นแก้ว เห็นเขาเจ้ากินบักหอยใหญ่ หอยแครงนั่นตัวใหญ่ก็อยากเนาะ แต่ว่ามันคือสิโลแพงพี่น้อง คือสิบ่ได้กินดอก กินบักหอยน้อยก็ได้ คือเก่าแล้วเนาะ แซ่บคือเก่า